เดี๋ยวจะมา test ปากแม็กนะครับของจีนนะครับ ที่คุณชัยวัฒน์ สั่งซื้อไว้นะครับ ให้ผมตะไบแต่งใส่กับ มารุอินะครับผมเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กของมารุอินะครับ นี่นะครับจะมีรอยตะไบนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับผมใส่ลูก3ลูกนะครับ นี่นะครับ ผมลืมเอาแก๊สมาเดี๋ยวผม หยิบแก๊ส แม่มหยิบแก๊สให้หน่อยกระป๋องสีฟ้า จะ test กับปืนมารุอินะครับ หนึ่ง สอง สาม ลูกหมดสไลด์ค้าปกตินะครับ โอเคนะครับผมปากแม็กใช้ได้นะครับพรุ่งนี้จะส่งของให้ครับผมขอบคุณครับ